ตุการณ์หนึ่งฮะรถหรูใจดำเบียดชนมอเตอร์ไซค์คว่ำอยู่กลางถนนฮะเรียกง่ายๆคือชนแล้วหนีครับ ไม่มีเสียงเหรอจะเอาเสียงเลยล่ะเขาบิ้วเสียงไว้เหตุการณ์นี้ดูปึ้ม
เฮ้ย
เฮ้ยปาดงี้เลยเห
เฮ้ย
เป้งเลยฮะ
รอ
ทับไหม
แล้วบิดซ้ายติดไปเลย
เอ้ย
เฮ้ยนี่มันจะมาออฟฟิศเราเนี่ยแถวแถว
เขาเรียกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว
เออ
นะฮะคือชื่อจริงเนี่ยไม่อยากจะเรียกอยากจะเรียกชื่อเล่นมีอะไรเปล่าชื่อเล่นเส้นก๋วยเตี๋ยวคือตรงไหนนะรัชโยธิน
รัชโยธินเออ
เป็นถนนเป็นสะพานข้ามแยกรัชโยธินมันจะวนม้วนวนๆคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เรียกแบบนี้แต่รถหรูมองออกไหมรถยี่ห้ออะไรเบนซ์
Mercedes-Benz เหรอคะ
Mercedes Benz ฮะเขาออกขวาแล้วอยู่ดีๆเหมือนเขาออกซ้ายอ่ะพอออกซ้ายแล้วมาเจอมอเตอร์ไซค์เขาชนโป้งเลยแล้วจากนั้นเขาตรงไปทางซ้ายเนี่ยตรงขึ้นขวาไปก็จริงนะฮะแต่ว่าวิ่งเลนซ้ายมอเตอร์ไซค์เขาก็มาตามทางปกติเขาก็จะขึ้นสะพานเหมือนกันโดนชนเป้งล่วงฮะไม่สามารถขึ้นสะพานได้กล้องหน้ารถและคนที่มีกล้องหน้ารถท่านเป็นพลเมืองดีสุดจริงๆฮะท่านจอดรถท่านมีภาพแล้วนะและท่านจอดรถลงไปให้การช่วยเหลือ2คนที่นั่งมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวนั้นมานะครับแล้วก็ คลิปเนี้ยเพจเฮีย ขับรถเอาไปโพสต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่2ผู้เสียหายเนี่ยนำไปแจ้งความกับตำรวจเฮ้ยตรงนั้นวิภาวดีป่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สน. วิภาวดี
สน.วิภาวดี
อยู่ตรงนั้นเลยก็ย้อนกลับไปแจ้งความนะครับส่วนรถคันดังกล่าวถ้าหากเราภาพมันไม่ได้ขยายนะถ้าหากเราขยายเราจะทราบในเรื่องของยี่ห้อเรื่องของสีและเรื่องของทะเบียนดังนั้นเจ้าหน้าที่น่าจะสามารถตามรถคันนี้
อืม
Benz S-Class น่าจะตามรถ Benz S-Class คันนี้ได้ไม่ยาก
S-Class ด้วย เขาไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาไปสะกิดมอเตอร์ไซค์ล้มอ่ะ
ขอให้มองมุมดีเอาไว้ก่อน
ค่ะ
เออ
นะฮะมองในโลกมุมดีเอาไว้ก่อนนะฮะแต่ถ้าหากรู้ตัวแล้วก็ยังมาเบียดชนอันนี้เป็นคดีที่ใหญ่เลยล่ะ
กลับมารับผิดชอบด้วย
อืม
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ